คือเราไม่มีอาหารหรือมีของกินอะไรเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่ามันวิ่งมาเพื่อจะโจมตีเราเว้ยคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดู Minecraft Challenge กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองคุณผู้ชมทราบใช่ไหมฮะว่าภายในเกม Minecraft เนี่ยมีม็อบอยู่ทั้งหมด 2 ประเภทนะฮะประเภทแรกเลยก็คือที่เป็นมิตรกับเรานะฮะแล้วก็ประเภทที่2เนี่ยที่จะโจมตีเรานะฮะพวก monster อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะคุณผู้ชมสิ่งที่เป็นมิตรภายในเกม Minecraft นะฮะไม่มีอยู่จริงฮะคุณผู้ชมเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมฮะพวกนี้นะฮะคุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นสัตว์ธรรมดาแล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นสัตว์ติดพิษนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้มันพร้อมที่จะฆ่าเรามากๆเลย <laughs> พอเราเดินไปไหนนะมันก็เดินตามในรูปแบบนี้ <laughs> เรียกง่ายว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมสัตว์ภายในเกม Minecraft นะฮะหรือเรียกง่ายก็คือม็อบภายในเกม Minecraft ทั้งหมดสามารถโจมตีเราได้เลยนั่นเองอ๋อ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราต้องเปิดการ PVP ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่นเองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่าครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้ my god โอเคคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเรามีตัวเลือกอยู่แค่2อย่างนะฮะอย่างแรกเลยก็คือขวานนะฮะขวานจะเป็น7 attack damage นะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นดาบล่ะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นดาบจะเป็น4นะฮะโอ้โหต่างกันตั้ง3เนี่ยคุณผู้ชมยังไงเราต้องเลือกขวานอยู่แล้วนะฮะผมคิดว่าขวานน่าจะเป็น the first สำหรับเราแน่ๆนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมเราต้องเอาโต๊ะครับมา1 EA นะฮะชิบหายแล้วฮะคุณผู้ชมชิบหายแล้ว1 2 3ไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> วิ่งแล้วฮะโอ้โห คุณผู้ชมดูม็อบสิฮะม็อบมันวิ่งมาหาเราเยอะมากนะฮะคือเราไม่มีอาหารหรือมีของกินอะไรเลยนะเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่ามันวิ่งมาเพื่อจะโจมตีเราเว้ยคุณผู้ชม โอ้โหโคตรเยอะนะนี่แน่เดี๋ยวตีไม่โดนเว้ยตีไม่โดนเดี๋ยวเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราฆ่ามันตายเนี่ยคือเราได้เนื้อเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหฮัลโหล motherfucker มันมาจากไหนวะเนี่ยบอไปหนึ่งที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 โอ้โหหญ้าเยอะเกินคุณผู้ชมกรณีที่หญ้าเยอะในรูปแบบนี้นะฮะเหมือนกับว่าเราจะมีปัญหาแล้วนะฮะคุณผู้ชมอย่าวิ่งมานะ โอเคนี่เน่นี่เน่เนี่ยบ้องไปหนึ่งทีบ้องไปหนึ่งทีโอ้โห นี่คือสัตว์แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมฮะตรงนั้นคือหมู่บ้านนะฮะแต่เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยดูเหมือนกับว่า NPC นะฮะจะไม่โจมตีเรานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ถือยังพออุ่นใจได้อยู่นะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า NPC ยังเหลืออยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นหมูไหมฮะ หมูมาจากคอหมู่บ้านไปแล้วก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมเราต้องเตรียมของให้ดีมากกว่านี้นั่นเองนะฮะจำได้ว่ามันมีหลุมอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมมันมีหินไหมคุณผู้ชมไม่มีเลยว่ะคุณผู้ชมโคตรปุ๊บ โอเคคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราต้องหาหลุมสักหน่อยนึงนะฮะเพื่อทำการอัปเกรดนะฮะในส่วนของอุปกรณ์ของเรากันนั่นเองนะครับแถวนี้น่าจะมีหลุมให้เรานะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้มีอยู่คุณผู้ชมนะดูก่อนขวาลายซ้ายดีฮะคุณผู้ชมดีไม่ดีนี่อาจจะมีพวกม็อบเนี่ยมากระโดดถีบเราด้านหลังก็เป็นไปได้ เห็นไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วนะฮะทุกอย่างเป็นอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนึ่งทีเดี๋ยวก่อนนะผมจำได้ว่าต้องกระโดดตีต้องกระโดดตีต้องกระโดดตีโอ้โอ้โบะไปหนึ่งทีโอ้โหติดพิษด้วยว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องนะฮะนี่แน่นี่แน่โอเคโอเคเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมแม่งติดพิษด้วยเท่ากับว่าตอนนี้เราควรที่จะทำการอัปเกรดของให้เร็วที่สุดเลยฮะคุณผู้ชมไม่งั้นนะฮะเราอาจจะเอวังภายในถ้ำนี้ก็เป็นไปได้นะฮะโคตรน่ากลัวคุณผู้ชมม็อบนี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะประเด็นเลยคือมันมีเยอะมากๆเลยนั่นเองแต่มันมีจำนวนที่น้อยนะผมคิดว่ายังไงเราก็สู้ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้น่ะเราจะสู้ไม่ได้เพราะมันมีจำนวนเยอะเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดนะฮะในส่วนของขวานไปนะฮะ damage แรงคุณผู้ชมนี่มาเป็น9คุณผู้ชมรอบนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากๆเลยนะครับอันถัดมาคุณผู้ชมต้องการเตาเผานะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเนื้อเยอะมากเลยเลือดเราไม่ refill ด้วยนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมเอาในส่วนเตาเผามานะฮะโอเคอัปเกรดไปฮะตรงนี้เอาออกฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการใส่ไปโอเคแล้วก็ทำการใส่เนื้อเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปหาเชื้อเพลิงดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าจะมีเชื้อเพลิงให้เราไหมนะฮะฮัลโหลสวัสดีครับมีเชื้อเพลิงให้ผมไหมเอ่ยดูเหมือนกับว่าตอนนี้ผมลืมใส่ light map นะฮะคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้น่ะโคตรที่จะมืดเลย <laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการอุดน้ำไว้ก่อนละกันนะฮะไม่เห็นจริงว่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้โกหกเลยนะฮะเดี๋ยวนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะคุณผู้ชมใช่ไหมผมว่ามันใช่ว่ะสัญชาตญาณผมมันบอกในรูปแบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมขอ torch สักหน่อยนึงละกันนะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้โล่มาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอ้ยเจอเหล็กคุณผู้ชมโคตรดีนะฮะโอเค ดีแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราทำการเก็บในส่วนของเชื้อเพลิงไปก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้น่ะเนื้อกำลังรอเราอยู่นั่นเองนะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมเอาในส่วนของเชื้อเพลิงไปหน่อๆสักก่อนละกันนะฮะ5เหรอ5ส่วน13น่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมจริงๆแล้วไม่ต้องให้ถึง13ก็เป็นไปได้นะฮะโอเคทำการใส่เข้าไปนะฮะระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราลงมาอีกรอบนึงเพื่อทำการเก็บในส่วนของเหล็กกันนั่นเองนะครับผมภาวนาว่าเหล็กน่าจะเยอะพอที่สามารถให้เราเนี่ยทำการคราฟขวานได้นะฮะคุณผู้ชมภารกิจของเราไปในวันนี้นะฮะก็คือเราจะทำการเข้าไปที่หมู่บ้านกันนะฮะเราจะไปลองดูกันนะคุณผู้ชมว่าม็อบเนี่ยมาทำการโจมตีทั้งหมู่บ้านหรือเปล่านั่นเองด้านนี้ไปได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ my god ไปได้เยอะอยู่คุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าวันนี้นะฮะเราพอแค่นี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะลง dungeon ในรูปแบบนั้นนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการเก็บใน2เชื้อเพลิงสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะเชื้อเพลิง5ชิ้นเมื่อสักครู่นี้น่าจะไม่เพียงพอนะฮะรวมถึงเหล็กในตัวเราด้วยนั่นเองเราได้มาทั้งหมด4ก้อนถูกต้องไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดทำการ craft โล่1อันนะฮะก็จะเหลือ3นะฮะแล้วก็ขวานอีก1อันนะฮะก็จะหมดเลยนะฮะโอเคก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เราสามารถทำการรับได้นะฮะสำหรับการสู้กับม็อบนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมทำการเก็บเชื้อเพลิงด้านบนไปด้วยนะฮะแล้วก็บล็อกนี้บล็อกสุดท้ายโอเคไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันเผาไปถึงในรูปแบบไหนแล้วนะฮะเอ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชม6ในรูปแบบนี้นะฮะขอชิ้นสุดท้ายฮะคุณผู้ชมทำการดึงมานะฮะแล้วก็ทำการเอาเหล็กใส่เข้าไปนะครับระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ทำการกินเนื้อนะฮะเพื่อให้เลือดของเราเนี่ยทำการ refill กันนั่นเอง
5 minutes later.
ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังขาดแคลนไม้อย่างสุดซึ้งเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเราอาจจะต้องไปตัดต้นไม้สักหน่อยนึงนะแต่ว่าในป่านี้มันจะมีม็อบหรือเปล่าวะคุณผู้ชม โอ้ค่อนข้างจะน่ากลัวมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวดูก่อนผมจำได้ว่าก่อนที่จะลงไปเนี่ยเราเจอวัวนะฮะคุณผู้ชมดีไม่ดีมาจะวิ่งมาฆ่าเราแล้วก็ตายหมดแล้วก็ได้ นี่คิดในแง่ดีเนี่ยคุณผู้ชมแต่ดีไม่ดีถ้าเกิดจะมีตัวเล็กมากกว่านั้นอาจจะเป็นไก่อะไรในรูปแบบนี้นะฮะผมภาวนาว่าภายในหมู่บ้านเนี่ยโกเลมน่าจะไม่โจมตีเรานะฮะหรือว่ามันโจมตีวะคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยคุณผู้ชมสัตว์ทุกอย่างภายในเกม Minecraft นะฮะโจมตีเราหมดเลยว่าจะเป็นแมวแสนน่ารักนะฮะหรือจะเป็นหมาอะไรประมาณนี้มันโจมตีเราแบบไม่เลือกหน้าเลยนั่นเองโอเคคุณผู้ชมเราได้ไม้มาในจำนวนหนึ่งนะฮะโอ้ได้มา4พอดีเลยคุณผู้ชม ทำการแปรรูปไปคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ทำการสร้างในส่วนของโล่ไปนะฮะ1 EA โอเคหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมทำการอัปเกรดฮะคุณผู้ชมเราจะทำการเอาขวานเหล็กไปกัน โอเคฮะคุณผู้ชมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะฮะทำการใส่เข้าไปโอเคฮะคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราจะทำการอพยพกันดีกว่านะฮะเนื้อเราน่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคผมขอทำการแบ่งครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะลองไป survey ด้านล่างด้านขวามือสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะระหว่างที่เรารอในส่วนของเนื้อเนี่ยเผานั่นเองเพราะด้านขวาเนี่ยเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เดินไปถูกต้องไหมคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะฮะมีไหมคุณผู้ชมไม่มีว่ะโอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าเราจะไม่ลงลึกไปมากกว่านี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดลงลึกเนี่ยคลิปนี้ต้องยาวอย่างแน่นอนอันนี้ผมทำการทุบไปก่อนเลยละกันคุณผู้ชมถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมนะฮะอุ้ย2แล้วว่ะคุณผู้ชมเอาชิ้นสุดท้ายพอแล้วฮะคุณผู้ชมโอเค3ได้อยู่นะฮะได้มาตั้ง9เนี่ยคุณผู้ชมแค่นี้น่าจะเพียงพอสำหรับเรานะฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หมู่บ้านกันนะฮะไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าสภาพหมู่บ้านนะตอนนี้นะฮะมันเป็นในรูปแบบไหนนะฮะภาวนาว่าภายในหมู่บ้านเนี่ยน่าจะมีม็อบไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดมันมีเยอะเนี่ยผมน่าจะไม่รอดแน่ๆเลยนะครับสวัสดีครับมี villager อยู่ไหมฮะ <laughs> villager หายไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะรอดหรอกคุณผู้ชมน่าจะโดนในส่วนของม็อบเนี่ยฆ่าตายไปหมดแน่เลยนะฮะโอเคจากเมื่อก่อนนะฮะคุณผู้ชมที่เราจะต้องให้ม็อบเนี่ยอยู่ภายในกรงใช่ไหมปัจจุบันเราอาจจะต้องไปอยู่ในกรงแทนม็อบก็เป็นไปได้นะฮะไม่งั้นเราอาจจะโดนฆ่าตาย holy shit นี่ไงนี่แน่โอ้โห สังเกตเห็นพอดีเลยโอ้มี creeper คุณผู้ชม1 EA ไป แจมแมวคุณผู้ชมนี่แน่โอเคโอเคดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือไก่กันนั่นเองว่าไก่เนี่ยมันตัวเล็กมากนะฮะคือเราอาจจะไม่ได้สังเกตก็เป็นไปได้นะฮะโอเคหลังนี้ไม่มีเว้ยคุณผู้ชมไปกันต่อฮะไปกันต่อฮะนี่ขนาดไม่มืดเนี่ยคุณผู้ชมยังน่ากลัวในรูปแบบนี้นะฮะถ้าเกิดมันมืดจะน่ากลัวขนาดไหนนะฮะอันนี้ก็ไม่มีคุณผู้ชมไปกันต่อฮะเหมือนกับว่าเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะสังเกตกันคุณผู้ชม โคตรล็อกแรกอ่ะคุณผู้ชมไม่เคยล็อกแรกตรงนี้มาก่อนเลยอ่ะดีไม่ดีเดินเดินอยู่โดนไก่จิกขาตายนี่ก็ได้นะเนี่ยคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าทุกอย่างเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ยเหมือนกับว่าจะนิ่งๆว่ะคุณผู้ชมโอเคเรามีในส่วนของหินนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าหินน่าจะไม่เพียงพอเอาไม้ไปก็ได้คุณผู้ชมไม้เราเยอะมากๆเลยนะครับเราจะทำการต่อไปด้านซ้ายนี้นะฮะโอเคโอ้ มีหมูมาต้อนรับเรา1 EA ว่ะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวก่อนนะโบ้งไปหนึ่งทีโบ้งไปหนึ่งทีโอเคโอเคโบ้งไปหนึ่งทีโอเคอย่างน้อยนะฮะคุณผู้ชมสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอุ่นใจได้ก็คือไอ้ม็อบพวกนี้เนี่ยเลือดมันน้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดมันมีจำนวนที่เยอะนะฮะอันนั้นไม่นับนะฮะคุณผู้ชมมันคนละกรณีกัน <laughs> สวัสดีเจ้าวัวน้อยนายไม่สามารถฆ่าฉันได้ What เดี๋ยวนะคุณผู้ชมทำไมบ้านหลังนี้มันอยู่แปลกๆวะเนี่ยเอ้ยมาว่ะมาว่ะนี่แน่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 จบไป1 EA ไอ้หนูไหนดูสิคุณผู้ชมว่าด้านบนเป็นยังไงบ้างนะฮะด้านบนถือว่าไม่มีใครเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีในส่วนของวิลเลจเจอร์เลยนะฮะน่าจะตายเอวังกันไปหมดแล้วแน่ๆเลยนะฮะด้านนี้มีไหมด้านนี้ก็ไม่มีนะฮะโอ้ มีแมนชั่นด้วยคุณผู้ชมซึ่งแมนชั่นนี้นะฮะนานๆเราจะเจอทีนะฮะมันเป็นแมนชั่นของพวกซอมบี้อะไรประมาณ holy shit โอ้โหเข้ามาจิกขาได้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะฮะนี่ไม่ปากโอ่งนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตายบนดินเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมดูจากตรงแล้วเราต้องทำการ refill นะฮะหายหมดเลย <laughs> โอเคผมเชื่อแล้วคุณผู้ชมว่าม็อบภายในหมู่บ้านนี้ต้องเยอะแน่ๆนะฮะว่าตอนนี้เรายังไม่เจอวิลเลจเจอร์สักตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันต้องทำการ spawn อะไรแปลกๆด้วยวะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมทำการวางบล็อกก่อนนะฮะวางบล็อกก็วางไม่ได้วะคุณผู้ชมโอเคสวัสดีครับโอ้โห ให้ตายเลยคุณผู้ชมแล้วประเด็นคือมันวางประตูได้ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันด้านในนี้มีใครไหมเอ่ยไหนดูซิคุณผู้ชมดีไม่ดีอาจจะมีวิลเลจเจอร์หลงเหลือนะฮะไม่มีเลยว่ะคุณผู้ชมโคตรแย่เลยนะฮะขอดูข้างนอกกันนะคุณผู้ชมโอเคด้านนอกไม่มีนะฮะเราลองมาดูหลังนี้ซิหลังนี้ก็ไม่มีนะฮะนี่เราไม่ได้ของเลยเนี่ยคุณผู้ชมได้แค่ของหลังแรกเองนะฮะและหลังอื่นเนี่ยเราไม่ได้เลยนะครับหลังนี้ก็ไม่มีนะฮะมีม็อบไหมคุณผู้ชมโอ้โหลูบินมาแล้ว มันบินมาอย่างรวดเร็วอ่ะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวนะฮะด้านหลังนั่นอะไรอ่ะไม่มีใช่ไหมโอเคสวัสดีเจ้าไก่น้อยโป้งไปหนึ่งทีนะฮะคิดว่าตัวเท่านี้จะฆ่าพี่วิกได้เหรอไม่มีทางเลยฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดมันมาเป็นฝูงอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมอ๋อ โคตรดีนะฮะได้อาหารนะครับเดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการวางโต๊ะ craft ก่อนละกันนะฮะถ้าเกิดผมปิดประตูได้ไหมคุณผู้ชมเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมเป็นการ save ตนเองด้วยนะฮะเอาอาหารมาทำการ craft สักหน่อยนึงฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้อาหารเราเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเค ได้อยู่ฮะเท่าที่ดูมาเหมือนกับว่า golem ก็หายด้วยนะฮะคุณผู้ชมดีไม่ดี golem อาจจะโดนกินไปแล้วก็เป็นไปได้มีด้านนู้นด้วยหนึ่งหลังว่ะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราลองดูซิหลังนี้ดูเหมือนกับว่าก็หายไปเหมือนกันแต่ผมไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมว่าระหว่างม็อบกับ monster เนี่ยมันจะทำการ PVP กันหรือเปล่านะฮะอย่างเช่นม็อบเนี่ยสามารถฆ่าได้ทุกอย่างเลยรวมถึง monster อะไรประมาณนี้ไหมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะมี2ตัวนี้ว่ะคุณผู้ชม2ตัวสุดท้ายแล้วผมอยากบวกกับมันมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่าเราสามารถทำได้ในรูปแบบไหนกันบ้างนะฮะนี่ขุดลงมาอย่างไม่เกรงกลัวนะฮะมาเลยหนูนี่เน่นี่เน่นี่เน่มันวิ่งหาเราว่ะคุณผู้ชม <laughs> นี่เน่นี่เน่โอ้โหวิ่งแรงวิ่งแรงถ้าเกิดเราโลกันได้ไหมเอ้ยโลกันได้อยู่คุณผู้ชมพอป้องกันได้อยู่นี่เน่โอเค easy นะฮะมีม็อบน้อยก็ยังพอใช้ได้อยู่นะฮะคุณผู้ชมแต่เกิดเยอะก็ไม่ไหวนั่นเองโอเคคุณผู้ชมผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าม็อบภายในเกม Minecraft เนี่ยมันน่ากลัวมากขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย